ยินดีต้อนรับคณะกรรมการ การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย ครั้งที่ 2 ข้าพเจ้านางสาวนลัทพร สินไพบูลย์เลิศ ข้าราชการครูกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ โรงเรียนรวมไทยพัฒนา 3 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 2 ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้านางสาวนลัทพร สินไพบูลย์เลิศ เกิดวันจันทร์ที่ 30 พฤษภาคม พ.ศ. 2537 ภูมิลำเนา ตำบลคีรีราษฎร์ อำเภอพบพระ จังหวัดตาก ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษา จากโรงเรียนป่าไม้อุทิศ 4 จังหวัดตาก จบการศึกษาปริญญาตรี จากมหาวิทยาลัยนเรศวร คณะศึกษาศาสตร์ สาขาคณิตศาสตร์ เกียรตินิยมอันดับ 2 ประวัติการเข้ารับราชการ เริ่มรับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ 11 มกราคม 2562 เลขที่ตำแหน่ง 405 ณ โรงเรียนรวมไทยพัฒนา 3 อำเภอพบพระ จังหวัดตาก หน้าที่ที่รับผิดชอบด้านการสอน 1. ปฏิบัติหน้าที่การสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึง 6 2. ปฏิบัติหน้าที่การสอนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ได้แก่ กิจกรรมลูกเสือเนตรนารีสามัญ กิจกรรมชุมนุม ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/2 หน้าที่ที่รับผิดชอบด้านหน้าที่พิเศษ ครูที่ปรึกษานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/2 ครูเจ้าหน้าที่ห้องสมุด ครูเวรประจำวันพุธ ครูเวรประจำสีเหลือง การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย องค์ประกอบที่ 1 การประเมินผลการปฏิบัติตน 1. วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้ารักษาวินัย กฎระเบียบ รวมถึงข้อตกลงของโรงเรียน ปฏิบัติตามกฎระเบียบหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการ แต่งกายสุภาพเรียบร้อย แสดงออกทางอารมณ์ กิริยาท่าทางและการสื่อสารอย่างเหมาะสม 2. คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรม ปฏิบัติตามหลักศาสนาที่นับถือ เข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนศาสนกิจของศาสนาที่นับถืออย่างสม่ำเสมอ เคารพกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณี วัฒนธรรมท้องถิ่นหรือชุมชนและของชาติ 3. จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพ และปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครู ไม่อาศัยวิชาชีพแสวงหาผลประโยชน์ที่ไม่ถูกต้อง มีความรักความเมตตา เอาใจใส่ ช่วยเหลือนักเรียนทุกคนด้วยความเสมอภาค ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 4. การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าตระหนักถึงคุณค่าของการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง พยายามน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในชีวิตประจำวัน และนำมาสอดแทรกในการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน นำไปประยุกต์ใช้กับภารกิจที่ได้รับมอบหมาย 5. จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ มีความมุ่งมานะ และคอยช่วยเหลือเป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาของผู้เรียนในด้านต่างๆ เป็นกำลังใจและให้คำแนะนำแก่นักเรียนเสมอ 6. จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้ามีความรักและศรัทธาในวิชาชีพครู มีเจตคติเชิงบวกกับวิชาชีพ มุ่งมั่น ทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพและให้สังคมยอมรับ องค์ประกอบที่ 2 การประเมินผลการปฏิบัติงาน 1. การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าวิเคราะห์ผู้เรียน และนำมาจัดทำแผนการเรียนรู้ที่เน้นให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย รายงานผลการเรียนรู้อย่างเป็นระบบ 2. การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าสร้างบรรยากาศในชั้นเรียนที่อบอุ่น และให้ความเอื้ออาทรต่อนักเรียน เพราะเป็นส่วนหนึ่งที่จะส่งเสริมให้นักเรียนเกิดความสนใจในบทเรียน และเกิดแรงจูงใจในการเรียนรู้เพิ่มมากขึ้น 3. การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าหมั่นศึกษาและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ เข้าร่วมการฝึกอบรม และกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทั้งในสถานศึกษาและนอกสถานศึกษา 4. การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าให้ความร่วมมือ ร่วมใจ ในการทำงานเป็นทีม กับเพื่อนครู ผู้บริหาร และชุมชน 5. งานกิจกรรมตามภารกิจงานบริหารของสถานศึกษา ข้าพเจ้ามีความกระตือรือร้นในการทำงานที่ได้รับมอบหมายจากงานบริหารทั่วไป เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี 6. การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน เพื่อช่วยในการจัดการเรียนการสอน และให้ผู้เรียนสามารถทำความเข้าใจ เห็นภาพได้ชัดเจน ขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการที่ให้เกียรติรับชมผลการนำเสนอ การเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย ขอบคุณและสวัสดีค่ะ